คลิปนี้เป็นคลิป Love Frequency Affirmation เป็นคำย้ำคิด ให้ผู้ฟังได้อยู่ในคลื่นพลังงานแห่งความรัก หมั่นฟังเป็นประจำเพื่อปรับคลื่นพลังงานของเพื่อนๆนะคะ ก่อนจะเริ่มฟังขอให้ทุกท่านทำสมาธิ หายใจเข้า หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย หายใจออกทางปาก ทำอีกสองครั้งนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย ปล่อยลมออกทางปาก ครั้งสุดท้าย หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย ขอส่งสัญญาณต่อจักรวาล Mother Earth พระแม่ธรณี พระแม่ไกอา Mother Ocean Father Sky หากมีสิ่งใดที่ลูกควรรับรู้ โปรดส่งมาเป็นความคิด โปรดส่งมาเป็นนิมิตเข้าสู่สมอง มาเริ่มฟังกันเลยค่ะ ฉันคือพลังแห่งความรัก ฉันคือพลังแห่งความรัก ฉันคู่ควรกับความรักที่แท้จริง ฉันคู่ควรกับความรักที่แท้จริง ฉันปลอดภัยที่จะรักและถูกรัก ฉันปลอดภัยที่จะรักและถูกรัก ความรักไหลเวียนอยู่รอบตัวฉัน ความรักไหลเวียนอยู่รอบตัวฉัน ฉันเปิดหัวใจให้กับความรัก ฉันเปิดหัวใจให้กับความรัก ฉันดึงดูดคนที่มีคลื่นความถี่เดียวกันกับฉัน ฉันดึงดูดคนที่มีคลื่นความถี่เดียวกันกับฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความรักและความอบอุ่น ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความรักและความอบอุ่น ความรักของฉันบริสุทธิ์อ่อนโยนและลึกซึ้ง ความรักของฉันบริสุทธิ์อ่อนโยนและลึกซึ้ง ฉันรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันสมควรได้รับความรักที่อ่อนโยนและซื่อสัตย์ ฉันสมควรได้รับความรักที่อ่อนโยนและซื่อสัตย์ ฉันยอมให้ความรักเติมเต็มหัวใจของฉัน ฉันยอมให้ความรักเติมเต็มหัวใจของฉัน ทุกวันฉันได้รับความรักมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันฉันได้รับความรักมากขึ้นเรื่อยๆ ความรักคือธรรมชาติของฉัน ความรักคือธรรมชาติของฉัน ฉันปล่อยอดีตเพื่อเปิดทางให้รักครั้งใหม่ ฉันปล่อยอดีตเพื่อเปิดทางให้รักครั้งใหม่ ฉันให้อภัยและปลดปล่อยความเจ็บปวดจากความรักเก่า ฉันให้อภัยและปลดปล่อยความเจ็บปวดจากความรักเก่า หัวใจของฉันสมานแผลและพร้อมสำหรับรักที่สดใส หัวใจของฉันสมานแผลและพร้อมสำหรับความรักที่สดใส ฉันเชื่อในรักแท้ ฉันเชื่อในรักแท้ ฉันเชื่อว่าความรักจะมาเมื่อถึงเวลา ฉันเชื่อว่าความรักจะมาเมื่อถึงเวลา ฉันเป็นตัวของฉันเองและได้รับความรักในแบบที่ฉันเป็น ฉันเป็นตัวของฉันเองและได้รับความรักในแบบที่ฉันเป็น ฉันสร้างความสัมพันธ์ที่มีรากฐานจากความเข้าใจ ฉันสร้างความสัมพันธ์ที่มีรากฐานจากความเข้าใจ ฉันคือพื้นที่ปลอดภัยของคนที่ฉันรัก ฉันคือพื้นที่ปลอดภัยของคนที่ฉันรัก ความรักของฉันเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ ความรักของฉันเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ ความรักไม่ใช่การแข่งขันแต่เป็นการร่วมมือ ความรักไม่ใช่การแข่งขันแต่เป็นการร่วมมือ ความรักของฉันเบาสบายเป็นอิสระ ความรักของฉันเบาสบายเป็นอิสระ ความรักของฉันเต็มไปด้วยการให้เกียรติและเคารพซึ่งกันและกัน ความรักของฉันเต็มไปด้วยการให้เกียรติและเคารพซึ่งกันและกัน ฉันพูดด้วยความรัก และฟังด้วยหัวใจ ฉันพูดด้วยความรักและฟังด้วยหัวใจ ฉันส่งความรักให้ตัวเองตลอดเวลา ฉันส่งความรักให้ตัวเองตลอดเวลา ฉันรักรอยยิ้มของตัวเอง และมันทำให้คนรอบข้างอบอุ่น ฉันรักรอยยิ้มของตัวเอง และมันทำให้คนรอบข้างอบอุ่น ความรักทำให้ฉันกล้าที่จะอ่อนโยน ความรักทำให้ฉันกล้าที่จะอ่อนโยน ฉันไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อที่จะได้รับความรัก ฉันไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อที่จะได้รับความรัก คนที่รักฉันจะเห็นคุณค่าของฉันอย่างแท้จริง คนที่รักฉันจะเห็นคุณค่าของฉันอย่างแท้จริง ฉันเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ โดยไม่เปรียบเทียบกับรักครั้งเก่า ฉันเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ โดยไม่เปรียบเทียบกับรักครั้งเก่า ฉันอยู่ในความสัมพันธ์ที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน ฉันอยู่ในความสัมพันธ์ที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน ความรักของฉันคือพลังสร้างสรรค์ ความรักของฉันคือพลังสร้างสรรค์ ฉันส่งพลังแห่งความรักไปสู่จักรวาล ฉันส่งพลังแห่งความรักไปสู่จักรวาล ฉันเป็นแสงแห่งรักในชีวิตของผู้คน ฉันเป็นแสงแห่งรักในชีวิตของผู้คน ฉันดึงดูดคู่ชีวิตที่เข้าใจ จริงใจ และซื่อสัตย์กับฉัน ฉันดึงดูดคู่ชีวิตที่เข้าใจ จริงใจ และซื่อสัตย์กับฉัน ฉันพร้อมจะเติบโตไปพร้อมกับคนที่ฉันรัก ฉันพร้อมจะเติบโตไปพร้อมกับคนที่ฉันรัก ฉันรักตัวเองมากพอที่จะรอคนที่ใช่ ฉันรักตัวเองมากพอที่จะรอคนที่ใช่ ฉันเชื่อว่าเขากำลังเดินทางมาหาฉัน ฉันเชื่อว่าเขากำลังเดินทางมาหาฉัน ฉันให้ความรักโดยไม่คาดหวังที่จะควบคุม ฉันให้ความรักโดยไม่คาดหวังที่จะควบคุม ความรักของฉันคืออิสระ ไร้ซึ่งพันธนาการ ความรักของฉันคืออิสระ ไร้ซึ่งพันธนาการ ความรักอยู่ในทุกที่ที่เป็นฉัน ความรักอยู่ในทุกที่ที่เป็นฉัน ความรักสั่นสะเทือนอยู่ในทุกเซลล์ของร่างกายฉัน ความรักสั่นสะเทือนอยู่ในทุกเซลล์ของร่างกายฉัน ฉันหายใจเข้าด้วยความรัก ฉันหายใจเข้าด้วยความรัก ฉันหายใจออกพร้อมส่งความรักออกไป ฉันหายใจออกพร้อมส่งความรักออกไป ฉันเลือก ฉันเลือกความรัก แทนที่ความกลัว ฉันเลือกความรัก แทนที่ความกลัว ฉันคือบ้านของความรัก ฉันคือบ้านของความรัก ฉันเติมเต็มความรักจากข้างในก่อนเสมอ ฉันเติมเต็มความรักจากข้างในก่อนเสมอ ฉันรักโดยไม่ต้องปิดบังตัวตน ฉันรักโดยไม่ต้องปิดบังตัวตน ฉันไม่วิ่งไล่ตามความรัก เพราะความรักจะเข้ามาหาฉันเอง ฉันไม่วิ่งตามหาความรัก เพราะความรักจะเข้ามาหาฉันเอง ฉันรักคนอื่นได้ เพราะฉันรักตัวเองแล้ว ฉันรักคนอื่นได้ เพราะฉันรักตัวเองแล้ว ฉันดึงดูดคนที่อยากร่วมทาง ไม่ใช่คนที่ต้องการเปลี่ยนฉัน ฉันดึงดูดคนที่อยากร่วมทาง ไม่ใช่คนที่ต้องการเปลี่ยนฉัน ฉันสมควรได้รับความสัมพันธ์ที่มั่นคงและปลอดภัย ฉันสมควรได้รับความสัมพันธ์ที่มั่นคงและปลอดภัย ฉันสัมผัสได้ถึงพลังแห่งรักในทุกวัน ฉันสัมผัสได้ถึงพลังแห่งรักในทุกวัน ฉันรักและยอมรับตัวเองในทุกเวอร์ชั่นของชีวิต ฉันรักและยอมรับตัวเองในทุกเวอร์ชั่นของชีวิต ฉันสื่อสารด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความกลัว ฉันสื่อสารด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความกลัว ความรักคือพลังแห่งการเยียวยา ความรักคือพลังแห่งการเยียวยา ทุกความรักที่จบไป ได้สอนให้ฉันเรียนรู้ที่จะรักให้เป็นมากขึ้น ทุกความรักที่จบไปได้สอนให้ฉันเรียนรู้ที่จะรักให้เป็นมากขึ้น ขอบคุณจักรวาลที่ส่งความรักอันสวยงามมาสู่ชีวิตของฉัน ขอบคุณจักรวาลที่ส่งความรักอันสวยงามมาสู่ชีวิตของฉัน ขอบคุณเพื่อนๆที่ใส่ใจความรู้สึกของตัวเอง อยากจะพัฒนาตัวเอง ปรับคลื่นความถี่ให้อยู่ในพลังงานแห่งความรักและการขอบคุณ ขอให้วันนี้เป็นวันที่เพื่อนๆจะได้รับความรักเต็มที่จากคนรอบข้าง ได้รับ ได้รู้สึกพลังแห่งรักของจักรวาล ขอให้เป็นวันที่ดี และอย่าลืมว่าความสุขของคุณคือความรับผิดชอบของตัวคุณเอง Your happiness is your responsibility. สวัสดีค่ะ